เมื่อประมาณพรรษาที่สองตรงกับปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนั้นท่านพ่อลีอายุราวๆยี่สิบสองปี ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสระปทุมหรือ วัดปทุมวนารามจังหวัดกรุงเทพ ครั้นเมื่อออกพรรษาแล้วย่างเข้าฤดูแล้งของทุกปี ด้วยอุปนิสัยที่ท่านพ่อลีชอบท่องเที่ยวอยู่ตามป่าเขา จึงได้กราบลาท่านอุปัชฌาย์เพื่อออกธุดงค์ไปยังจังหวัดอยุธยาสระบุรีลพบุรี ไปอำเภอตาคลีภูเขาภูคา ล่วงเข้าเขตจังหวัดนครสวรรค์ ผ่านอำเภอท่าตะโกและบึงบอระเพ็ด คราวนั้นท่านพักอยู่ในเสนาสนะป่าห่างจากหมู่บ้านประมาณยี่สิบเส้น วันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดฝัน ช้างป่ากับช้างบ้านตกมันทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านยาวนานถึงสามวันสามคืน ช้างป่าสู้ไม่ได้ถึงแก่ความตาย ช้างบ้านตัวตกมันก็ยิ่งเพิ่มความดุร้ายวิ่งพล่านอาละวาดหนักขึ้นทวีคูณ วิ่งขับไล่ใช้งาทิ่มแทงผู้คนซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณป่าที่ท่านพักอยู่ ท่านขุนจบเจ้าของช้างตกมันกับชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้น ได้ตะโกนขอนิมนต์ให้ท่านหลบลี้หนีเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ท่านก็ไม่ยอมไป เพราะท่านเชื่อมั่นในอำนาจแห่งเมตตาธรรม ช้างตกมันตัวดุร้ายนั้น ได้วิ่งชูงวงยื่นงายาวอันขาวปลอด มุ่งดิ่งตรงมายังสถานที่ที่ท่านพัก ยืนจังก้าหูชันตีพึบพึบร้องแป๋นแป๋น ท่านก็เกิดความกลัวกระโดดวิ่งออกจากที่พัก ไปปีนต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆขณะกำลังเอามือเหนี่ยวรั้งจะปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้ ก็ได้ยินเสียงคล้ายคนมากระซิบที่ข้างๆหูเบาๆว่า คนไม่จริงกลัวตาย คนกลัวตายจะต้องตายอีก เมื่อได้ยินเสียงกระซิบเตือนจึงได้สติ รีบเดินกลับไปที่พัก ประจันหน้ากับช้างซึ่งยืนจังก้าแผ่เสียงร้องแป๋นแป๋นลั่นอยู่ใกล้ๆท่านก้มตัวลงช้าๆนั่งสมาธิภาวนา แล้วค่อยๆลืมตาเพ่งแผ่เมตตาให้แก่ช้าง ช้างจ้องมองท่านท่านก็จ้องมองช้าง สายตาแห่งความโกรธกับพลังแห่งความเมตตากรุณาอันบ่มบำเพ็ญซ่านมาปะทะกันอย่างจัง ช้างใหญ่ พลันหยุดชะงักเหมือนรถวิ่งชนภูเขา เสียงชาวบ้านกรีดร้องหวิดหวิดดังลั่นอกสั่นขวัญหนี เสียงเซ็งแซ่แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย มีเพียงเสียงตะโกนร้องอยู่ไกลๆออกมาออกมารีบออกมาไม่ออกมาแย่นะครับ บ้างก็ว่า โอ้ยน่าสงสารนะพระหนุ่มรูปนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือท่านเลย ชีวิตยังมีค่ารีบออกมาอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับสัตว์หน้าขนเลยนะท่าน ท่านก็นั่งแผ่เมตตาจิต ไม่ได้สนใจในคำวิงวอนขอร้องของใครๆ ใจของช้างที่เร่าร้อนกระวนกระวายเพราะโมหะ สงบเย็นลงเหมือนกับไฟน้อยกระทบกับสายน้ำที่เชี่ยวและเยือกเย็น พันวูบดับลงมันค่อยๆหมอบลง แสดงกิริยาแห่งการกราบราวกับตุ๊กตาช้างตัวน้อยๆที่เด็กเล่น มันแสดงอาการสารภาพผิด ความมึนเมาและตกมันหมดสิ้นไปในพริบตาจากนั้นมันก็รุกหันหลังกลับเดินเข้าป่าไป ท่านขุนจบเจ้าของช้างและประชาชนเห็นเป็นอัศจรรย์ ต่างพากันสักการะบูชาท่านอย่างมากมาย แล้วก็พากันอ้อนวอนขอของดีท่านสอนพวกเขาว่า ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาขอบอกตามตรงตั้งแต่เกิดมา อาตมายังไม่เคยมีพระแขวนคอสักองค์เดียว แล้วจะมีของดีจากที่ไหนกันมาให้ อาตมามีแต่ความดีแจกจ่ายจะเอาไหมจะฟังไหม เอาครับเอาครับ เสียงประสานของชาวบ้านขานรับพร้อมกัน ท่านจึงกล่าวสอนสั้นๆ เพื่อเป็นการสั่งลาและตอบแทนบุญคุณข้าวน้ำที่พวกเขาใส่บาตรให้ฉันว่า ญาติโยมทั้งหลายถ้าเราเป็นผู้ตั้งอยู่ในความดี ใครจะทำชั่วหรือประทุษร้ายให้แก่เรา เราก็แผ่เมตตาให้เขาร่มเย็นเป็นสุข มีจิตเป็นธรรม ตั้งจิตเป็นกลางทั้งในคนดีและคนชั่ว ทั้งเขาทั้งเราก็จะปลอดภัย ธรรมนั้นเปรียบเหมือนน้ำฝนในอากาศ เมื่อตกลงมาย่อมชะล้างความสกปรกในพื้นแผ่นดินให้สะอาด ยังสรรพสิ่งทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตให้สดชื่น ทั้งยังเป็นน้ำอุปโภคบริโภคแก่คนและสัตว์แก้ความหิวกระหาย เป็นเครื่องทำความเย็นให้โลกได้บรรเทาความร้อน เหตุนั้นคุณของธรรมะ จึงยังให้คนสะอาดร่มเย็นเป็นสุข คือดับกิเลสไม่ให้ลุกลามไหม้ เมื่อใครเขาจะทำให้เรารักเกลียดโกรธโลภหลง เราก็ไม่เป็นไปตามเขา เราก็ย่อมมีอิสรภาพปลอดภัยจากอันตรายและกิเลสทั้งมวล อันนี้เป็นของสำคัญ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายทราบไว้อย่างถึงใจว่า สิ่งทั้งหลายที่มาในลักษณะของศัตรูนั้น ย่อมทำร้ายคนไม่ถนัด เราอาจหาวิธีหลบหลีกหรือต่อสู้ได้ เหมือนช้างวิ่งเข้ามาซึ่งหน้า หวังทำร้ายห้ำหั่นอาตมา อาตมายังใช้สติปัญญาภาวนา ตั้งสติสมาธิสู้ได้ทันการ แต่ถ้าเหตุการณ์ทำนองเดียวกันนี้ มาในลักษณะเพื่อนสนิทมิตรสหาย เป็นของน่ายินดีน่าปรารถนา มันมีโอกาสทำร้ายเราได้ง่ายและรุนแรง โดยที่เรายังมิทันได้ระวังตัว เหมือนช้างตกมันตัวนี้ ถ้ามันมาดีๆ แกล้งมาคอเคลีย ว่านอนสอนง่าย เวลาเราเผลอมันกระทืบเราตายเลย นี่เราจะป้องกันมันได้อย่างไร ธรรมะที่กล่าวสอนพวกโยมนี้เอง เป็นสิ่งที่สร้างปาฏิหาริย์ให้อาตมารอดพ้นจากช้างตกมันตัวดุร้ายมาได้แบบหวุดหวิดเฉียดตาย มิใช่อย่างอื่น มิใช่เครื่องรางของขลัง แต่เป็นหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้พากันจำเอาไว้ เมื่อเหตุการณ์เป็นดังนี้จากปากต่อปาก ชื่อเสียงของท่านจึงโด่งดังแบบยังไม่ทันข้ามคืน ความไม่สงบก็เกิดขึ้น ท่านจึงหนีความดังและความวุ่นวายกลับจังหวัดพระนคร นี่แหละท่านทั้งหลาย ท่านผู้ไม่กลัวตายย่อมไม่ตาย ส่วนผู้ที่วิ่งหนีความตายทุกวี่ทุกวัน ได้ตายจากความดีไปแล้ว และตายแบบไม่มีวันฟื้นจากหลุมนรกได้ง่าย ความตายเป็นสิ่งที่พึงพิจารณาและน่าปรารถนา เพราะเป็นดอกไม้ของพระอริยเจ้าประทานมาให้ เพื่อมิให้มวลมนุษยชาติหลงไหลมัวเมาในชีวิต และทรัพย์สินจนโงหัวไม่ขึ้น จากหนังสือชีวประวัติและปฏิปทา ท่านพ่อลีธรรมทโร พระอริยเจ้า ผู้มีพลังจิตแก่กล้า วัดอโศการาม